เนี่ยตำรวจไปเก็บขนของหนูด้วยนะหนูที่เลี้ยงไว้เป็นฟาร์มหนูอ่ะตำรวจก็ไปเก็บขนสุนัขที่บ้านด้วย บอกว่าจะใช้เป็นหลักฐาน แม่ยืนยันว่ายังไงก็มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วตำรวจคือฮีโร่ที่จะสามารถจับคนร้ายได้แน่ๆ
อยากให้ข้อมูลทุกวันอยากให้งานมันเดินเร็วๆ
อืม
ไม่อยากให้เขามัวแต่ไปตามหาเราเวลาต้องการคำตอบจากเราแม่ก็ต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจก่อน
อืม อืม
เพราะตำรวจคือฮีโร่ของแม่ถ้าหมอปลาอยากขึ้นบนบ้าน แม่จะให้ขึ้นไปไหมแม่ก็บอกว่าเออไปทำความสะอาดสักหน่อยแล้วเก็บหยากไย่ออกให้แม่บ้างว่าบ้านแม่รก
อืมชั้นสองอะนะ
ค่ะ
อืมเพราะเราไม่ค่อยได้อยู่ข้างบนละ
ใช่ค่ะไม่ขึ้นไปตั้งแต่น้องหายแล้วค่ะ
ก็อยู่ข้างล่าง
ค่ะ
ไม่รู้ไง
น้องไม่รู้แม่แต่คำเม็ดกันนะ
แต่น้องไม่อัจฉริยะเป็นว่า
น้องไม่รู้จักเม็ดหรอก
ผมก็ยังบอกว่าน้องไม่อัจฉริยะเว้ยมึงทำการบ้านมาดีว่ะมึงบอก170ผมอยาก170ของน้องคืออะไร170เซนมันไม่มี
ค่ะ
ซึ่งเด็ก3 ขวบเนี่ยขอโทษวุฒิทางปัญญามันจะไม่เกิดขึ้นเด็กพวกนี้คือกูได้กินกูได้ขี้กูได้นอนนี่คือความสุขของน้อง
ใช่
แต่จะมาถามว่า ผิวดำผิวแดงผมคิดว่าน้องยังไม่รู้
แน่นอนค่ะ
จริงไหมหน้าตารูปใคร น้องไม่รู้หรอครับ
ไม่เจอหมอปลาสบายใจขึ้นไหม
สบายใจค่ะไม่อยากได้ยินคำพูดแบบนี้ ยืนยันให้แม่รู้ว่า น้องอะไปแล้วค่ะน้องไม่ได้ผูกมัดหรือว่าโดนมนต์ดำอะไรอะ ได้ยินแล้วสบายใจค่ะแม่ก็ขอบคุณหมอปลาอยู่ดีแหละค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณผม
เพราะว่าหมอปลาเป็นคนที่แม่ติดตามมาตลอดนะ แม่ดูเพราะว่าท่านไม่มีอิทธิฤทธิ์อะไรเลย ท่านพูดความจริงค่ะ
ปากดีเดียวปากดีแม่บอกปากหมอปลาเสียงเดียวปากหมา
ใช่ แม่ชอบค่ะ
พูดไปเลย
แต่แม่ชอบอะมันคือความจริง หมอปลาไม่มีอภินิหารค่ะแม่ดูตลอด
มันก็ตอบคำถามไม่ได้พวกร่างทรงที่มาโม้มาอะไรอย่างนี้แม่ก็
ค่ะ แล้วคือสิ่งที่หมอปลาพูดน่ะเป็นสิ่งที่แม่คิดมาตลอด
ไม่
นี่คือสิ่งที่แม่อยากฟังที่สุดค่ะ
คือถ้ามาทำได้จริงแม่ หมอเศรษฐศาสตร์ทั้งประเทศ มันได้งานผมอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะผมไม่เป็นตัวด่าแล้ว คือแม่จำไว้นะหรือว่า
ค่ะ
คนก็ว่าเนี่ยน้องโดนเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปดูแล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะมาทำไมอ่ะ เขาต้องช่วยดิสมมติสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันเห็นน้องกำลังโดนทำร้ายก็ต้องช่วยน้องจริงไหม
ใช่ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ถูกต้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเอาวิญญาณน้องไปทำไมผมถามมาเนี่ยเพราะคุณอิ่มทิพย์การเอาวิญญาณคนไปเนี่ยถ้ากับคุณสร้างบาป
ค่ะ ใช่
แต่คนที่เอาน้องไปทำก็คือต้องเป็นคนไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ใช่ค่ะ
หรือเจ้าป่าถ้าเจ้าป่าเอาไปอ่ะขอโทษไอ้ตอนที่มึงจุดไฟเผาป่ามึงไม่ค่ายคนจุดไฟเผาอ่ะเนี่ยตอนที่มึงจุดไฟเผามึงไปอยู่ไหนกันพูดหลักของความจริงว่าน้องอ่ะ ถามว่าน้องคือเด็กถ้าคนมันบริสุทธิ์ชีวิตหลังความตายก็จะกลับภพกลับภูมิตามที่เขาต้อง ไป
ค่ะ
แต่ถ้าอย่างเป็นแบบรุ่นผมเนี่ยหรือรุ่นแม่หรือพวกนักข่าวที่นั่งเนี่ยพวกนี้สร้างกรรมแล้ว จริงไหมอาจจะด่าพ่อล่อแม่เพื่อนมันคือการกรรมแหละแต่เด็ก3
ค่ะ
ขวบบริสุทธิ์ อยู่ ผมจะเกิดอาการต่อต้าน
ครับ
คือน้ำตาไหล แล้วก็จะหาวแล้วก็อ้วกอาเจียน
ครับ
แต่พอมาตอนเนี้ยดูตรงจุดน้องชมพู่ ตายเนี่ยที่เจอศพเนี่ย ผมปกติมากเลย สัมผัสอะไรไม่ได้เลย นอกจากคันหรือยุงกัดแต่ มีหยุด จุดเดียว อันนี้ค่อยว่ากันทีหลัง
อันนี้ก็คือรู้กัน
รู้กันเฉพาะ เพราะเราก็ไม่ได้ไปปักปำใคร
ครับ
นะแค่ ผมมาแค่สัมผัสว่าผมสัมผัสกับวิญญาณน้อง ได้จุดไหนแค่นั้น
มีอยู่จุดหนึ่ง
ไม่ดูไหมไม่ดู
ไม่ดู
ติดคน
มันกำลัง
ติดคนปลาส้มเอ้ย ปลาส้ม ปลาส้ม
หมอปลาถามเลย
เฮ้ยผมไม่มีไม้มาเลยเนี่ย กระลาดว่ะ
หมอปลาถามเลย
เฮ้ยเดี๋ยวหาว่าผมไม่สื่อสารกับหมาหาว่าผมเป็นภาษาหมาได้ทุกวันนี้หาว่าผมหน้าหมาอยู่แล้วพี่ ไม่ใช่หาผมปากหมา